เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ได้ปืนแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
Double kill.
ขอของหน่อย
Triple kill.
ขอของหน่อย
Quadra kill.
ไปตรงนั้น
ไปที่คลังแสง ไปที่คลังแสง
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
Dominating.
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
Unstoppable.
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้ไปตรงนั้น
Rampage.
ไปที่คลังแสง เข้าวงเร็ว
Team Wipeout.
เข้าวงเร็ว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไปตรงนั้น
ไปไปไป
ทุกอย่างพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปไปไป
ทุกอย่างพร้อมแล้วไปกันเลย
รับทราบระวังด้วย
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ได้ปืนแล้ว
พบศัตรูแล้ว ระวังด้วย
ไปที่คลังแสง
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ไปไปไปตามมาพบศัตรูแล้ว
ไปกันเลย
Double kill.
พบศัตรูแล้ว
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
Triple kill. ขอของหน่อย
ขอกระสุนหน่อย
ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปกันเลย
พบศัตรูแล้วตามมา
Quadra kill. Dominating. Unstoppable. ขอของหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Rampage.
ระวังด้วย พบศัตรูแล้ว
ไปตรงนั้น
ตามมา
ไปตรงนั้น
เข้าวงเร็ว
Team Wipeout. Killing spree.
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
พบศัตรูแล้ว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Team Wipeout.